สวัสดีครับพี่น้องหากินแบบบ้านๆครับผม วันนี้พาพี่น้องมาหาใส่เบ็ดนะครับผม มาหาใส่เบ็ดนี่ครับผมไม้ด้านหลังห้องนี่แหละเป็นหนอง หนองหิมปลา หนองหิมปลาปลาผือหก แต่ว่าปีนี้ปลามันบ่ค่อยหลายนะครับ เพราะว่าหนองมันแห้งแล้วก็ มันบ่มีน้ำขึ้นมาเลยนะครับผม แต่จักสิมีปลาบ่มีนะครับบ่มีก็ เอามาใส่ ก็เพื่อมันได้ปลาไหลเนาะครับ มื้อนี้เหยื่อที่เราใส่เป็นเหยื่อไส้เดือนนะครับมื้อนี้ เปลี่ยนบรรยากาศพาพี่น้องลงมาหาใส่เบ็ดนะครับเพราะดีผมไปขุดปูแล้วผมได้ไส้เดือนมานะครับ นี่ครับผม ไปขุดปูแล้วเออมองนี้มีไส้เดือนกันเลยขุดไส้เดือนมา เอามาใส่เบ็ดให้พี่น้องเบิ่งนำกันเพราะว่า ปีนี้ปลาก็อึดนะครับเพราะมันแล้ง มันแล้งแล้วก็เลย <laughs> บ่ค่อยมีปลามันหนองบันไดปกติน้ำมันสิ ฝนสิดีน้ำมันสิท่วมขึ้นมานะครับน้ำมันสิแบบว่า โจกันไปเบิดเนาะ ปีนี้ก็สิแห้งๆแล้งๆเนี่ย คันบ่มีปลาแนวอื่นก็ค่ามันมีปลาไหลเนาะพี่น้องก็ใส่ใส่น้ำปลานี่แหละลองเบิ่ง เหยื่อไส้เดือนก็สิบ่ เขาเอิ้นเนี่ยเป็นเป็นเหยื่อที่แบบว่าบ่จำกัดปลานะครับผมไปครับผมไปใส่เบ็ดไปลุยน้ำกันครับ ไปครับ นี่ครับผม นี่เป็นปลานะครับผม อากาศก็ยังเย็นๆ <laughs> ช่วงนี้อากาศหนาวปลาจะกินเบ็ดบ่ นี่ครับผม เอาจริงๆนะ ผมจะได้ยินเสียงปลาสวบจากโตอยู่นะ <laughs> มิดซีรี กะผมเป็นอย่างนะครับผม ผมก็สิใส่ไปคามัน มีปลาไหลนะนี่ใส่ไปน้ำนี่นะขวบๆนี่เลยนี่ น้ำมันนี่ ลองเบิ่งครับ มันก็เป็นแต่มีปลาอยู่เด้ล่ะพี่น้อง ลองเบิ่งเนาะได้เหยื่อมาแล้ว เป็นแต่มีปลาไหลอยู่เด้ มันก็ได้ <laughs> เออสิมานบ่ ไม้เฮาประมาณ ใส่ไปน้ำยานี่แหละพี่น้อง จัดไปน้ำยาแล้วผือเลย ใส่เดือนเฮา งามๆอยู่พี่น้อง ใส่เดือนใหญ่ๆคำเป่งๆนี่ครับ เสียบจังซี่ล่ะ พายังมากก็มาเลย นี่ครับพี่น้องหิมปลาของแท้ <laughs> น้องมันแห้งไปแล้วครับผมมันก็เลยจักสิมีปลาบ่มีนะลองเบิ่งกัน แต่ยังก็เอา เดี๋ยวผมจะขออนุญาตใส่ไปเรื่อยครับยังถามมาลุ้นกัน สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีตอนเช้านะครับผม มาสวยอยู่ด้วยครับมื้อนี้ติดปัญหาครับผม <laughs> จักรยานคู่ใจผม พังข้างทางโอ้ย เผาหลุดกินกินตะเกียบ ชั่วสิมาได้ สวยเลยพี่น้องแดดออกเลยบัดนี้ เย็นเนี่ย เบียดเท่ามาตั้งโจโก้จะเกอยู่พี่น้องเอ้ย เอ้ย ป่าบ่ล่ะ นี่ครับผม ตั้งคือเก่าเลย โอ้ย <coughs> หลังนี้เบ็ดจมเลยพี่น้อง นี่ครับ เฮ้ย นี่ครับเบ็ดเบ็ดจมเลย พี่น้องเอ๋ย มีติ่งอยู่ครับมีติ่งอยู่ ปลาบ่พี่น้อง หยัง โอ้ปลา โอ้ยสวยนะครับ แต้มสวยอยู่พี่น้อง เอ้ย แต้มงามอยู่ครับ จะหลุดแล้วจะหลุดแล้วจะขาดปลาแล้วนี่ แต้มงามอยู่ครับพี่น้อง เออ การการ ถุงหน่อยมานำ คาเอได้บอกหอยพี่น้องแต่บ่เห็นบ่มี หลังนี้ หลังนี้มิจมอีกแล้วนะครับ หลังนี้มิจมอีกแล้ว รุ่นกัน จะมีโตบ่ เออเบา เนาะ โอ้ย นี่ นี่ครับผม โอ้คอ เต็มสวยอยู่ครับ เกือบหลุด เดี๋ยว เนี่ยผมสองเต็มแล้วโอ้ เต็มงามเต็มงาม โอ้โห อีกแล้วครับ โอ้ ตัวนี้ก็เต็มสวย แต่ว่าตัวนี้ตาย รุ่นใกล้ๆกันเลยพี่น้องแสดงว่าปลา ปลาปีนี่นี่ เออมาถืออยู่เลาะฟังปลาผือพี่น้อง ฟังปลาบัวบ่ถือ หลังนี่ถือปลายังพี่น้องวะ ปลาขิง โอ้ปลาขิงครับ ปลาขิงเนี่ยเอารุ่นปิ่งอยู่พี่น้องรุ่นปิ่งอยู่ เก็บครับ บ่ถือครับ โอ้ยบัว บัวหลายเด้อพี่น้อง แนวคุ้ยมันยองมันมุนเบิด พี่น้องหลังนี่ก็จมนะครับ เบิ่งครับหลังนี่มันไหนขั้นเบ็ด โอ้ ดึงเข้าข้างในก่อนครับ โตเอียงนะพี่น้องดึงไป เบิ่งกันครับ มันจม เบาวิว พี่น้องเฮ้ย นี่ครับผม บ่ใจหนึ่งเบ็ด นี่ บ่ถือครับ คิดว่าน่าจะเป็นปลาไหล เอาบ่อยู่ เมื่อกี้หลังนี่มีกระตุกเด้อพี่น้อง มีกระตึกกระตึกนี่เป็น ยังกระตึก ยังกระตึกโอ้ปลาพี่น้องปลา ปลาคอ นี่ครับผม คอน้อยคอน้อย เบื้องหลังนี่เด้อพี่น้องเด้อ ดึงอยู่เด้อ โอ้ เป็นปลาคอ คอน้อย คอน้อย ปลาแดดเดียวทนแล้วพี่น้องก็ได้ไปเก็บครับ หลังข้างหน้านี่เป็นจังไดพี่น้องดึงคือกันได้หลังนี่ก็ได้ แล้วใส่หมอกินตุ่มโอ้ยโอ้ย พี่น้องโอ้ย นี่ครับผม รุ่นมินิ ครับผมโตป่า รุ่นปนนะ รุ่นปนรุ่นนี่หลายรุ่นแดดเดียว หลังนี่ดึงอีกแล้วพี่น้องโอ้ นี่ครับผม คันเบ็ดโกงๆอีกแล้วครับ นี่ครับผม โกงมานี่ปืด ติดตัวบ่ โอ้ยมีมีมีพี่น้อง เอาเด้อ โอ้ยโอ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยตัวตัวนี้ใหญ่ครับผม ใหญ่ ใหญ่ครับโอ้ โห สวยครับอ้วนตุ๊บเลย อืม โอ้ย อ้วนอ้วนอ้วนปลาตัวนี้อ้วนพี่น้อง โอ้ตุ๊บเลย ปลาอ้วนครับโอ้โหตัวนี้ อ้วนตุ๊บเลยพี่น้อง เอ๊ะกินเล็กกินเล็ก สวยๆครับ ตัวนี้ <laughs> เออคันใดรุ่นนี้เบิดไข่อยู่เนาะ โอ้โหเบื้องหลังนี่ครับ <laughs> หลังนี้ หลังนี้ก็จมนะพี่น้อง พุ่นนะ เข้าไปในผือพุ่นนะ โตบ่ เขาดันในเลย อืม บ่มีครับ ทางบ่อยู่ครับ หลังนี่จม โอ้โห น้องตาย น้องนี่ตายครับ อืมตาย ครับผม ช่อนช่อนช่อนตายตาย แต้มสวยอยู่ครับ แสดงว่ามีป่าเนี่ยพี่น้องนะ สวยๆครับ ตัวมาอีกแล้ว ปลาขวาหลักๆเลยพี่น้องปลาแนวอื่นบ่มีเลย ปลาเนี่ยโอ้ย โอ้อีกแล้วครับ แล้วครับ อีกแล้วครับ สวยๆ แล้วครับอีกแล้ว ไป เห็นนิ่งๆว่านบ่ถือ <laughs> นี่ครับ ที่ได้ผมมาซานี่ กันย่านอีสิงเฮานี่แหละมีปัญหานะครับ มีปัญหานะ ต้องขันเขาเผาออก พี่น้องเบื้องหลังนี่ได้ครับอยู่ใบบัวนี่ เบื้องขั้นเบ็ด พี่น้องว่าอยู่บ่ <laughs> อยู่หรือบ่อยู่เนี่ย อยู่หรือบ่อยู่เฮ้ย อยู่ปะ นี่นี่ ติดหากบัวสงสัยต้องลงไป ดึงขึ้นมาแล้ว โอ้ ใหญ่มากพี่น้องใหญ่มาก โอ้พี่ครับ ใส่โลครับโอ้ โอ้ย ไปเลย นี่ครับผมว่าธรรมดานะครับตัวนี้พี่น้อง โอ้ยใหญ่อ้วนตับเลย โอ้ ธรรมดาครับ เอ้ย นี่ล่อครับ โอ้ย เอาจริงๆนะพี่น้อง มันเงียบแห้งนะน้องนี่แหละก็อย่างที่ผมบอกนะครับเป็นแต่บ่มีป่า ปลากับแม่นปลาออกมาจากสระคนน่ะพี่น้อง ใหญ่จริงครับใหญ่จริง กินยังไงล่ะ โอ้ เกาะเพดานนะครับพี่น้อง เกาะเพดาน เกาะเพดาน เออเออกัด <laughs> กัดมือคนนี่ครับผม โอ้ย สวยๆครับตัวนี้ เอา กัดบ่ปล่อย <laughs> กัด กัดมือครับพี่น้อง ข้ามมือบ่ปล่อยเลย เฮ้ยปล่อยมาเฮ้ย เหี่ยวโตไหม เออ อยู่เลยตัวเดียว เจ้าว่างใต้ใบบัวพี่น้อง ไปแล้วจัดไปแล้ว หนึ่งหลังอยู่นี่ จมเหมือนกัน แต่ว่า บ่เป็นตาอยู่ได้พี่น้อง อ่ะนี่หลีเพราะว่าขั้นเบ็ดมันแห้งๆนะ ตีบ่ตีแต่บ่อยู่ หลังนี้ก็จมนะครับ หลังนี้ก็จม หลังสุดท้ายแล้วโอ้ย แต่ว่าตายได้พี่น้องผมเห็นขาวๆแล้ว เมียนบ่ เมียนป่าบ่ฮึแม่นหยัง อ่ะแม่นอีหลี นี่ครับผม ตายนะครับ แต่ว่าตัวบ่ใหญ่ปานใดนี่ ส่งท้ายครับแต้มสุดท้ายนี่ เก็บครับผมเดี๋ยวไปเบิ่งผลงานกันบัดนี้ นี่ครับพี่น้องหมายเฮาเนาะ เฮาใส่ฟังทางนี้นะครับผม ฟังทางนี้ ครับผมเลาะไปทางป่า ฟังทางป่าไผ่นี่ท่านท่านได้โง่มาใส่นะครับ เบ็ดเฮาบ่หลายนะสี่สิบหลัง ฟังทางนี้ท่านได้ไปครับ นี่รุ่นจังหาเหยื่อมาใส่ว่าสิเป็นจังไดเนาะ สรุปผลงานกันครับ นี่ครับผมผลงานก็โอ้ย หลายโตอยู่ครับสิบกว่าโตอยู่ นี่ปลาคอใหญ่มาตัวหนึ่งนะบัก รุ่นโลนะครับตัวนี้ อ้วนตับเลย เห็ดคูรูเลย กว่าเพดานปากนะครับเพดานบนกว่าจำเบ็ดเลย ก็สัญญาณบ่อยู่อยู่ มันดึง ใบบัวยุบยุบพันเขาใบบัวนะครับ โอ้โห หนัก หนักหนักหนัก เออ หนัก หนักตัวนี้แหละ นี่แหละครับผม วิธีแบบบ้านๆเนาะผมได้ใส่เดือนมากก็มาลองลองเบิ่งนะครับ เกินคาดนะผมบ่คิดบ่คาดว่ามันสิได้หลายปานนี้ <laughs> มันบ่มีเสียงปลาสวบเลยนะครับผม อากาศมันเย็นน้ำบัดนี่แล้วก็อีกส่วนหนึ่งมันแล้งนะปีนี้น้ำมันบ่ ขึ้นมาเลยนะแล้วก็เนาะมันแห้ง มันปัจจัยหลายอย่าง ถือถือว่าปลามันก็สิบืนมาเรื่อยๆนะครับผมน้ำไหหน้าพอ พอน้ำไหหน้าแห้งมันก็นี่ครับผมลงมาอยู่น้ำบวกน้ำหนอง นี่แหละครับผม พอได้อยู่ได้กินอยู่ครับ กะ พี่น้องที่อยากเบิ่งการใส่เบ็ดนะกลับมาแล้วครับก็เดี๋ยวเดี๋ยวก็จะเริ่มใส่ให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆอยู่เพราะว่าหนูมันก็สิเริ่มหายากแล้ว สลับสลับกันไปเนาะครับนี่ก็ถือว่า ได้การเลยครับผมก็ฝากเป็นกำลังใจหากินแบบบ้านๆครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับผมเป็นกำลังใจให้กันครับมื้อนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ